สวัสดีวันอังคารที่ 6 กรกฎาคม 2564 นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮียทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ต FC วันนี้นะครับศึกยูโร 2020 เดินทางมาถึงรอบตัดเชือกแล้วนะครับ รอบรองชนะเลิศ คู่แรกวันนี้นะครับ ตี 2ครับ อัสซูรี่ครับ อิตาลีครับ จะเจอกับ กระทิงดุครับ สเปนนะไปดู Head to Head คู่นี้กันก่อนเลยนะครับ เจอกันมา หลังๆก็ต้องบอกว่าสูสีนะ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับ แต่นัดล่าสุดปี 2017 ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกก็เป็นทางด้านสเปน เอาชนะอิตาลีมาได้ 3-0 แต่มันนานมากแล้วนะครับ ผู้เล่นบางคนก็ เลิกเล่นไปหมดแล้วนะ มาดูฟอร์มอิตาลีกันบ้างครับ รอบที่ผ่านมา รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับรอบก่อนรองชนะเลิศเอาชนะเบลเยียม 2-1 นะครับนำไปก่อน 2-0 นะแล้วก็มาโดนลูกากูยิงจุดโทษนะครับ ตีไข่แตกขึ้นมาแต่ก็ทำอะไรอิตาลีไม่ได้ครับเกมรับเหนียวแน่นจริงๆนะครับสำหรับอิตาลี นะส่วนทางด้านสเปนครับต้องบอกว่าเขารอบมาแบบ หืดจับเลยนะครับทั้งที่ รูปเกมดีกว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลดีกว่าโอกาสยิงเยอะกว่าแต่เสมอ กับสวิตเซอร์แลนด์ 1-1 นะครับทั้งในเวลา 90 นาทีแล้วก็ช่วงต่อเวลาพิเศษต้องไปยิงจุดโทษนะครับ เอาชนะจุดโทษสวิตมาได้ 3-1 นะวันนั้นต้องบอกว่า เสียวเลยทีเดียวนะครับแฟนๆของสเปนนะครับ มาดูความพร้อมวันนี้กันบ้างนะครับของทั้ง2ทีมนะครับอิตาลีครับของกุนซือ โรเบโต มันชินีมาในแผน 4-3-3 นะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานสปินัสโซล่าเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า เจ็บนะครับ นะอำลาถอนตัวไปแล้วนะครับก็จะใช้เอเมอร์สันแทนนะครับในแบ็กซ้ายนะผู้รักษาประตูก็เป็นดอนนารุม่านะครับแผงหลัง4คนก็เอเมอร์สันนะครับ แล้วก็มีอิเคลินี่ โบนุชชี แล้วก็โจวานนี่ ดิลอเรนโซนะครับส่วนแดนกลางก็ใช้ บาเรลล่านะครับจอร์จินโญ่ต้องบอกว่า ในศึกยูโรนี่ล่างทองเลยนะครับฟอร์มสุดยอดนะครับแล้วก็มี มาโกเวรัตตินะครับส่วนสามประสานแดนหน้าครับลอเรนโซอินซิเย่ครับที่นัดที่แล้ว โอ้โห ปั่นโค้งๆเสียบมุมเลยนะครับ กูตัวหมดสิทธิ์นะครับ ถือว่าสวยงามมากลูกนั้นนะครับ แล้วก็มีอิโบมิเล่แล้วก็ เฟเดริโก เคียซานะครับ ส่วนทางด้านสเปนครับ ความพร้อมของผู้เล่นต้องรอเช็คฟิต ปาโปซาลาเบียคนเดียวนะครับ ส่วนคนอื่นไม่มีปัญหาครับ ลุยเนเก้มาในแผน 4-3-3 เหมือนกันนะครับ ผู้รักษาประตูครับ นัดที่แล้วได้ Man of the Match ด้วยเซฟจุดโทษ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับอุไนซิมอนนะ แผงหลังก็ ด้านขวานี่จอมเก่าเลยนะครับ จอร์ดี้อัลบานะครับ แล้วก็มีเปาตอเรส ยืนคู่เซนเตอร์กับราป็อกนะ ส่วนด้านซ้ายก็เก่าเหมือนกันครับเซซ่าอัลพิสเกวต้านะครับ ส่วนแดนกลางก็ใช้เปโดนะครับ บูสเกตนะครับ แล้วก็มีโกเก้นะ ส่วนแดนหน้าครับเฟอร์รันตอเรสนะครับ ด้านขวาก็ถ้าวันนี้ซาลาเบียไม่ลงก็แดนนี่โอโมลงแทน นะครับ แล้วก็ศูนย์หน้าครับอัลเบโรโมรัตตานะครับ ยังได้รับการไว้วางใจอยู่นะครับ จากหลุยส์เอนริเกวันนี้นะครับ ต้องพูดถึงรูปเกมกันก่อน อิตาลีเนี่ยเหนียวแน่นนะครับ แย่งบอลเร็วนะครับ แล้วก็ยุคนี้นะครับ ยุคของโรเบโตมันชินีเนี่ย เล่นเกมบุกนะครับนะ โอกาสยิงเยอะมากนะครับ วันนี้อิตาลีมันแน่นอนนะ เล่นมันแน่นอน ไม่เน้นรับแน่นอนวันนี้ยังไงก็ต้องทรงเดิมครับ บุกแน่นอนนะครับเฮียเชื่อว่าอย่างนั้น ส่วนสเปนครับ ครองบอลเหนียวนะครับ แล้วก็โอกาสทำเยอะแต่ คือมันไม่คมอะนะครับ ถ้าเทียบกับอิตาลีแล้ววันนี้ถ้าครองบอลเหนียวๆแบบนี้นะครับ มาเจออิตาลีที่แย่งบอลเก่งๆ ไม่รู้จะไปถูกทางหรือเปล่านะครับ วันนี้ยังชอบ อิตาลีนะครับ เชื่อว่าการแย่งบอลแล้วก็การจบสกอร์ที่คมเนี่ยนะครับ มีผลนะครับ ช่วยกันเล่นช่วยกันไล่นะ สเปนเกมรับดูยังหลวมๆอยู่นะครับ ยังพลาดเสียประตูง่ายๆนะ คุมไม่อยู่นะครับ ช่วงท้ายเกมนะครับ ก็วันนี้อิตาลีครับจัดไปจะเอาชนะสเปนผ่านเข้าชิงได้แน่นอนครับ ส่วนถ้าอยากได้ทีเด็ดแบบฟันธงเน้นๆทุกวัน ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปสามารถไปติดตามได้ที่เพจ Facebook กวินกูรูสปอร์ต FC กดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปได้เลยครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ขอให้ลุ้นเชียร์บอลคืนนี้กันให้สนุก โชคดี เฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ